โสดช่วงนี้เสน่ห์แรงนะดาวที่เป็นราชาโชคเนี่ย แล้วก็ดาวศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์อีกอะ เผลอๆคุณไม่ได้มีคนคุณมีคนให้คุณสับรางรถไฟอะ เนี่ยมีคนให้คุณสับรางรถไฟมีคนให้คุณได้ตัดสินใจเลือกไม่รู้จะเลือกใครดีอารมณ์ประมาณนั้นได้หรือยังไม่พร้อมเลือกล่ะ แต่เรามองว่าคุณกำลังจะตัดสินใจเลือกนะ นะคะ ส่วนใครที่แบบเหนื่อยกับความรักมา ตอนนี้คุณคาดหวังอย่างเดียวเองงานเงินต้องมีเป้าหมายคุณอาจจะมีเป้าหมายชีวิตเพื่อความสำเร็จของตัวเองก็ได้ค่ะนั่นก็คือคนที่แบบว่าเหนื่อยกับความรักมาฉันยังไม่พร้อมเปิดใจกับความรักที่ผ่านมาฉันเสียเวลาที่ผ่านมาตัวเองทุกข์ใจทุกข์ร้อนนะคะ ที่ผ่านมาทำอะไรเพื่อคนอื่นเพื่อคนในอดีตผ่านมาเนี่ยเพื่อทำเพื่อคนในอดีตตอนนี้ก็อยากจะมาทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างเงี้ยโอกาสก็มาค่ะมันก็เป็นความสำเร็จในเรื่องของงานเงินส่วนบางท่านมีเด็กเข้ามาชอบ อยู่ไปชอบเด็กรวมไปจนถึง ตรงนี้ทำไมฟ้องมาว่าคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบปะคนรู้จักเก่าๆได้นะคะ อ่าคนรู้จักเก่าๆได้แต่บางท่านน่ะ บางท่านมีคนเข้ามาส่งเสริมรักอะยังไงก็ต้องน่าจะมีโอกาสที่ดีรักที่เข้ามาส่งเสริมรักต่างเชื้อชาติต่างศาสนาได้แต่จะเป็นรักที่ส่งเสริม ยกเว้นจากคนที่แบบว่า ธรรมะจัดสรรเรียบร้อยแล้วนะคะก็หมายถึง การปล่อยวาง การที่แบบว่ายังไม่อยากจะเปิดใจกับความรัก นะคะชีวิตเราได้เรียนรู้พิษรักมาพอสมควร ตอนนี้เราอยากจะมีเป้าหมายชีวิตมีอนาคตกับชีวิตมีอนาคตกับงานเงินนะคะเนี่ยค่ะบางท่านไม่เปิดใจกับความรักเลยจริงๆ คือเรียกว่าเป็นช่วงของการเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการ ทนุถนอมจิตใจของตัวเองไหม หรืออยากไม่อยากจะเปิดใจกับความรักก็ได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนรอบตัวคุณมีแต่พวก เขาเรียกว่ามีแต่พวก คาสโนวาคาสโนวีอย่างเงี้ย นะคะวาจาแบบมีแต่พวกแพรวๆเข้ามาอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉัน ฉันไว้รอรอจังหวะอะไรแบบนั้นก็ยังได้นะคะของชาวราศีกุม โอเค แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้คิดแบบนี้ใครที่คาดหวังในเรื่องความรัก หรือใครที่มีคนเข้ามาแล้ว นะคะ ก็มีโอกาสที่ดีรวมไปจนถึงรักต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะจะเป็นรักที่เข้ามาส่งเสริม หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้สามารถส่งเสริมคุณได้ไหมมันก็เป็นช่วงของอะไรล่ะก็ช่วงของทดสอบค่อยๆพัฒนาความรักกันไป ศึกษาหาศึกษาคบหากันไปนะคะเราเรียกว่าเป็นการคบหาคบค้าสมาคมคบหากัน ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆพัฒนา เด่นก็คือ